ดราม่าร้อนระอุครับ สรุปทุกจุดกับบทสัมภาษณ์ของโมเมดซาล่าห์กูรูออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประสานเสียงเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่เป็นการกระทำสุดเห็นแก่ตัว รายละเอียดจะเป็นอย่างไร แล้วซาล่าห์ทิ้งระเบิดอะไรไว้บ้าง ผลกระทบหลังจากนี้ดูแล้วไม่น่าจะจบง่ายๆ อยากติดตามเรื่องราวทั้งหมดใช่ไหมครับ ถ้างั้นเราไปลุยกันในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ All New Suzuki Fronx The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th อยากกินเพลินแต่ไม่รู้สึกผิด ต้องเมล็ดฟักทองตรามือ เพราะเขาอบไม่ทอด ไม่มีคอเลสเตอรอล อร่อยกรุบ มีประโยชน์พกง่าย กินได้ทุกที่ทุกเวลา จะไซส์เล็ก 25 กรัม หรือถุงใหญ่ 210 กรัม แบบซองซิปเก็บได้นาน อร่อยดี มีประโยชน์ ต้องเมล็ดฟักทองตรามือ Welcome to เจาะตลาดสาดข่าวหงส์นะครับ วันนี้มาแบบไม่มีการตัดต่อผมบอกเลยว่าคุณจะไม่ได้เห็นอะไร นอกจากหน้าผมนะครับ เพราะว่าเราจะมาคุยกันแบบไม่ตัดต่อเลย เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยทีมงานของผมน้องก้อนเมฆเนี่ยนะครับ ติดภารกิจไม่สามารถตัดงานได้ แต่ว่าวันนี้ผมได้สัญญากับเพื่อนๆไว้แล้วไงว่าอยากจะต้องมานั่งเล่านั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโมเมดซาล่าห์อยากจะมาสรุปให้ฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่มีการตัดต่อครับ ฟังไปยาวๆ พูดผิดคือพูดผิดเลยนะครับ แล้วก็มันจะเหมือนกับอารมณ์ที่คุณฟังพอดแคสต์ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากนอกจากหน้าผม แล้วก็คุณอาจจะได้ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงกันไป แล้วก็รับรู้เรื่องราวโมเมดซาล่าห์กันไป เมื่อวานนี้ผมทำคลิปสรุปไปแล้วนะครับใน Facebook แต่ว่าเชื่อว่าใครหลายคนใน YouTube เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับคลิปที่ผมทำสรุป เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงมาพูดคุยกันนะครับ มาดูว่าผมสรุปว่าอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวของโมซาล่าห์ต้องเท้าความไปก่อนนะครับว่าซาล่าเนี่ยนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเสมอกับลีดไป 3-3 ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็กลายเป็นประเด็นที่เป็นที่พูดถึงกันในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันอาจจะทำให้มีความสั่นคลอนทางด้านความสัมพันธ์ของซาล่ากับอาร์เนอร์สล็อตไม่ต้องใช้คำสวยหรูมากครับผมใช้คำว่า แยกทางกันนะฮะใช้คำว่าไม่ลงรอยกัน แตกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ยนะครับซาล่าเนี่ยตามรายงานนะครับก็เดินออกมานะครับแล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ มันเป็นความจงใจเป็นความตั้งใจ ที่เหมือนคิดมาแล้วนะครับคิดมาดีแล้วผมใช้คำนี้เลยว่า จริงๆซาล่าจะพูดเรื่องที่ตัวเองโดน drop วันไหนก็ได้นะครับแต่เขาเลือกพูดในวันที่ลิเวอร์พูลโดนตีเสมอ 3-3 ในนาทีเกือบสุดท้ายคือ 90+5 ซาล่าไม่ได้ลงเล่นด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกอึดอัดใจแล้วก็คิดมาแล้วแหละว่าต้องเป็นวันนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าทางปืนดีซะเหลือเกินถ้าสมมติว่าเขาไปพูดแล้วลิเวอร์พูลชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะไม่ได้ฮึกเหิมหรือว่าลุกโชนเป็นไฟขนาดนี้แต่พอวันนี้เนี่ยที่ไปพูดเนี่ยทีมมันไม่ได้ชนะแล้วมันควรจะต้องชนะแน่นอนนะครับมันเหมือนกับการที่เจาะยางใส่อาร์เนอร์ สล็อตแบบเต็มๆ คือเรียกว่า ปล่อยหมัดฮุกเข้าคางนะครับอาจจะเป็นหมัดน็อกได้เลยเนื่องจากว่าดูแล้วเนี่ยอาการอาร์เนอร์นี่คือเมาหมัดมาแล้วซาร่าก็เลยจัดการปล่อยหมัดน็อกเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรทำกันเองอันนี้เอาเรื่องของ ความถูกต้องก่อนนะครับเอาเรื่องของความถูกต้องก่อนอย่าเพิ่งเอาเรื่องของความถูกใจ ในมุมมองของผมนะครับ สิ่งนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องที่สุดเลยเพราะว่ามันจะเป็นการทำให้สปิริตทีมเนี่ยเสียหายเป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่ย่ำแย่แบบนี้ทีมควรจะต้องรวมพลังกันแต่ปรากฏว่าหนึ่งใน senior ของทีมเนี่ยออกมาปล่อยหมัดน็อกใส่ผู้จัดการทีมตัวเองถึงขั้นที่ว่า ไม่น่าจะต่อกันติดแล้วนะครับคือถึงขั้นที่ว่ามันแยกทางกันแน่นอนแล้วเนี่ย ปล่อยแบบนี้มันกลายเป็นว่ามวลรวมในทีมเคมีในทีมเนี่ยรวนแน่นอนนะครับ เขาว่ากันว่าการเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องควบคุมห้องแต่งตัวให้ได้ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาร์เนอ สล็อตตอนนี้ดูเหมือนจะสูญเสียห้องแต่งตัวไปแล้วเรียบร้อย แน่นอนครับ senior ภายในทีมจะมีอยู่ประมาณสัก4คนซาร่าฟันไดโรเบอร์สันแล้วก็โจโกเมสนะครับที่น่าจะเป็น senior ของทีมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือซาร่าหนึ่งใน senior ออกมาชกใส่อาร์เนอร์อย่างเปิดเผยในขณะที่รายงานก็รายงานว่าฟันไดเองก็เลือกที่จะปกป้องทีมของเขา มากกว่าที่จะปกป้องภาพรวมคนอื่นๆอย่างเช่นพวกสตาฟโค้ชหรือว่าโค้ชอย่างอาร์เนอร์ แต่ว่าก็ไม่ได้มีข่าวรายงานชัดเจนนะครับว่าแบบเอ้ยฟันไดก็ไม่เอาซาร่าแต่ว่าไอ้การที่แบบว่าออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันก็ชัดเจนว่ามีปัญหาจริงๆในห้องแต่งตัวนะครับสัมภาษณ์ซะหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ที่อาจจะไม่ได้ฟังผมเล่าในเรื่องของบทสัมภาษณ์แต่ว่าถ้าคุณอยากฟังแบบสั้นๆกระชับกระชับเนี่ยคุณไปฟังได้เลยใน Facebook ผมทำไว้ให้ประมาณ4นาทีครึ่งสรุปไปแล้วนะครับแต่ผม recap ให้อีกสักนิดนึงนะครับบอกว่าซาร่าบอกว่านี่เป็นครั้งที่3ที่ผมต้องนั่งสำรองซึ่งคิดว่าเป็นครั้งแรกในอาชีพผมด้วยซ้ำผมผิดหวังมากนะบอกตามตรงหลายปีที่ผ่านมาผมทำอะไรให้กับสโมสรนี้มามากมายโดยเฉพาะเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่ตอนนี้ผมกลับต้องมานั่งอยู่บนม้านั่งสำรองผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมมันเหมือนสโมสรเนี่ยโยนความผิดให้กับผมนั่งสำรองมา3นัดติดต่อกันแล้วผมคงพูดไม่ได้ว่าพวกเขาทำตามที่รับปากเอาไว้ ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีมแต่จู่ๆตอนนี้เรากลับไม่มีความสัมพันธ์อะไรเหลืออยู่เลยผมไม่รู้ว่าทำไมแต่มันดูเหมือนว่ามีใครบางคนไม่อยากให้ผมอยู่ในสโมสรแห่งนี้ เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องให้มีผู้สื่อข่าวไปถามเลยนะครับเขาพูดเองนะครับผู้สื่อข่าวยังไม่ได้ถามว่าความสัมพันธ์อาร์เนอร์เป็นยังไงอยู่ๆก็จั่วหัวมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่เจตนาของโมว่ามันชัดเจนมากว่าต้องการที่จะลุกขึ้นมาเพื่อปล่อยหมัดฮุกใส่ปลายคางของอาร์เนอร์สล็อต โมบอกต่อบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมรับได้นะผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับผมผมไม่เข้าใจจริงๆถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาคงปกป้องนักเตะของตัวเองแต่ตอนนี้มันเหมือนกับพวกเขาเนี่ยต้องการจะโยงความผิดให้กับผมเพราะผมถูกมองว่าผมเป็นปัญหาของทีมแต่ผมไม่คิดว่าผมคือปัญหานะผมทำเพื่อสโมสรแห่งนี้มามากผมควรได้รับความเคารพมากกว่านี้ผมไม่ควรต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองในทุกวันอีกแล้วเพราะผมพิสูจน์มันไปหมดแล้วผมไม่ได้ใหญ่กว่าทีมแต่ผมสมควรได้อยู่ในตำแหน่งนั้นหมายความว่าสมควรได้เป็นตัวจริงนะครับประมาณว่าผมไม่ควรจะต้องมานั่งพิสูจน์ตัวเองกับใครว่าผมคู่ควรกับการเป็นตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าผมคือตำนานของทีมผมต้องเป็นตัวจริงสิทำไมผมต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งเพราะว่าอันนี้เป็น mindset ที่ผิดนะครับเวลาที่คุณเล่นไม่ดีเนี่ยคุณมีสิทธิ์จะต้องเป็นตัวสำรองได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องมีคำตอบให้กับตัวซาร่าเหมือนกันว่าแล้วทำไมถึงต้องเป็นสำรองถึง3เกมเลยอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ ผมเองก็ไม่ได้ happy กับสิ่งที่ซาร่าให้สัมภาษณ์แต่ถามว่า happy กับสิ่งที่อาร์เนอร์ทำไหมก็ไม่ได้ happy เช่นเดียว ต่อนะครับเมื่อกี้เสียงหาย <laughs> อ่ะกลับมาอ่านใหม่นะครับสัมภาษณ์ต่อเนี่ยซาร่าบอกว่าผมสนับสนุนสโมสรนี้นะครับแล้วก็ผมจะเชียร์ลิเวอร์พูลตลอดไปผมรักสโมสรนี้มากเมื่อวานผมโทรหาแม่คุณอาจไม่รู้ว่าผมจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าแต่ผมรู้ผมบอกแม่เมื่อวานนี้ว่าแม่มาดูเกมกับไบรตันนะผมไม่รู้หรอกว่าผมจะได้ลงเล่นหรือเปล่าแต่ผมจะสนุกไปกับวันนั้น แม่ช่วยมาดูหน่อยนะไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ผมจะไปแอนฟิลด์เพื่อบอกลาแฟนๆก่อนที่ผมจะไปเล่น African Cup of Nations คำถามตรงนี้เนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์ออกไปแบบนี้เนี่ยมันก็ตีความได้ไม่กี่อย่างนะครับมันก็ราวกับว่าซาร่าพยายามจะบอกว่า เขาก็ไม่รู้ว่าหลังจากเกมนี้เนี่ยเขาจะได้ลงเล่นอีกไหมจะยังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอยู่หรือเปล่าหรือจะย้ายออกไปเลยในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ แน่นอนสื่อก็ได้ต้องถามต่อบอกว่าแล้วคุณคิดว่าคุณเล่นเกมสุดท้ายกับลิเวอร์พูลไปแล้วหรือยังปรากฏว่าซาร่าก็บอกว่าในโลกของฟุตบอลเนี่ยคนไม่มีวันรู้หรอกผมรับสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำเพื่อสโมสรมาเยอะมากผมไม่อยากพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าจากความรู้สึกของผมผมรักแฟนบอลและสโมสรผมไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปด้วยความเคารพนะผมรักทุกคนมากผมรักทุกคนจริงๆ ผมคือดาวซันโวเป็นนักเตะที่ดีที่สุดและคว้าแชมป์ลีกอย่างสวยงามแต่ผมกลับเป็นคนที่ต้องปกป้องตัวเองต่อหน้าสื่อและแฟนบอล ผมอยู่ที่สโมสรแห่งนี้ยิงประตูมากกว่าทุกคนในยุคนี้นับตั้งแต่ผมย้ายมาเล่นพรีเมียร์ลีกผมไม่คิดว่าจะมีใครยิงประตูหรือทำแอสซิสต์รวมกันได้มากกว่าผมถ้าผมไปอยู่ที่อื่นทุกคนจะออกมาพูดกับสื่อเพื่อปกป้องนักเตะของตัวเองแต่ในสถานการณ์นี้ผมกลับต้องเป็นคนเดียวที่ต้องทำแบบนั้น ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งได้ไหมแฮร์รี่เคนเองเนี่ยก็เคยยิงประตูไม่ได้10เกมและทุกคนในสื่อก็พูดกันว่าเดี๋ยวแฮร์รี่เคนก็ยิงได้แต่พอเป็นผมทุกคนกลับพูดว่าไปซะโมไปสำรองซะ หลังจากที่ผมทำอะไรมากมายให้กับสโมสรแห่งนี้เนี่ยมันเจ็บปวดมากเวลาที่คุณออกจากบ้านไปที่สโมสรแต่คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะได้ลงเล่นหรือเปล่า พรุ่งนี้คาร่าก็คงให้สัมภาษณ์แล้วก็ด่าทอผมเหมือนเดิม ผู้สื่อข่าวถามว่าใครเหรอที่คุณบอกว่าต้องการย้ายใครเหรอที่ต้องการจะให้คุณออกจากทีมไปโมก็เลยบอกว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับ นะฮะแล้วก็ โดยภาพรวมเนี่ยการสัมภาษณ์มันก็ เป็นไปในทิศทางแบบนี้นะครับ มีอันนึงที่สื่อถามบอกว่าเสียใจไหมที่เซ็นสัญญาต่อสัญญาไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแทนที่จะปล่อยตัวเองเป็นฟรีเอเจนต์ซาร่าก็เลยตอบว่าคุณลองคิดดูแล้วกันว่ามันแย่แค่ไหนที่ผมต้องตอบคำถามนี้ แค่คำถามผมก็เจ็บปวดแล้วผมไม่มีวันเสียใจในการเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลผมคิดว่าผมจะต่อสัญญาและจบอาชีพที่นี่แต่ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนเลยผมไม่ได้เสียใจที่เซ็นหรอกนะแต่ในหัวผมผมสงสัยว่าทำไมผมต้องเจอแบบนี้ทั้งที่ผมเองก็ยังฟิตมาก5 เดือนก่อนผมยังคว้ารางวัลส่วนตัวได้ทุกอย่างและทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ผมขอโทษนะตอนนี้ทุกคนในทีมก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันแต่ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวที่ต้องออกมาปกป้องตัวเองล่ะเอา ไปพาดพิงเพื่อนอีก หนักแล้วนะครับซาร่าก็เลยถามต่อว่าแล้ว step ต่อไปสำหรับคุณคืออะไรคุณจะคุยกับอาร์เนอร์อีกหรือเปล่าปรากฏว่าซาร่าบอกว่าไม่ละผมไม่คิดแบบนั้นละผมว่าเราคุยกันมาเยอะมากพอละก่อนที่จะเสริมต่อว่ามันไม่เหลือความสัมพันธ์อะไรอีกแล้วล่ะระหว่างเราเนี่ยมันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหลือแล้วจริงๆโอ้โห ก็ต่อกันไม่ติดแน่ๆแล้วนะครับแบบนี้มันก็ชัดเจนว่าเขาไม่เอากันแล้วนะครับหมายถึงซาร่าไม่เอาอาร์เนอร์แล้วอาร์เนอร์เองยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะครับนักข่าวก็เลยถามทิ้งท้ายว่าแล้วเพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยทำให้คุณผิดหวังบ้างหรือเปล่าสำหรับผลงานที่เกิดขึ้นซาร่าตอบว่าไม่เลยเพื่อนๆของผมพวกเขารู้ดีว่าผมรักพวกเขามากแค่ไหนพวกเขารู้ดีว่าผมให้กำลังใจพวกเขามากแค่ไหนทั้งก่อนหรือว่าหลังเกม ผมเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์นะผมก็อยู่ในจุดเดียวกับที่พวกเขาอยู่ผมกำลังใจให้พวกเขาเสมอผมคอยให้ประสบการณ์และคำแนะนำพวกเขาแต่ไม่มีเพื่อนร่วมทีมคนไหนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้ซึ่งพวกเขาก็คอยให้กำลังใจผมมากมายเลยด้วยซ้ำพวกเขามีแต่ความรักและความเคารพระหว่างเราในฐานะนักเตะครับ <sighs> นี่คือคำพูดของโมฮาเหม็ดซาล่าห์ทั้งหมดนะครับทีนี้ครับเราจะมาดูบทวิเคราะห์นะครับหรือว่าคำพูดจากเหล่ากูรูกันบ้างดีกว่าว่าเขาคิดเห็นอย่างไรอย่างแรกเนี่ยไม่ต้องถึงกูรูเอาเป็นผมก่อนแล้วกันนะครับตัวผมเองเนี่ยไม่ชอบเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ การให้สัมภาษณ์ของโมฮาเหม็ดซาล่าห์นั้นไม่ให้เกียรติ เพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่ คุณอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมคุณพูดแบบนั้นล่ะ ผมไม่ได้บอกว่าซาล่าไปโจมตีเพื่อนร่วมทีมแต่ผมกำลังจะบอกว่าการกระทำแบบนี้มันทำให้งานที่มันยาก อยู่แล้วเนี่ยมันยากขึ้นไปอีกนะครับ มันยากขึ้นไปอีกแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าซาล่าผิดซะทั้งหมดนะครับแต่ผมไม่สามารถพูดได้ว่าซาล่าถูกทั้งหมด อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ย ผมพูดตรงๆนะ ทุกคนต้องเคยอยู่ในสถานการณ์แบบโมซาล่าคือในกรณีของซาล่าเนี่ยผมว่า ทางที่จะจบแล้วสวยมันก็มีแต่ซาล่าเองก็คงจะไม่ได้ต้องการแบบนั้นแล้ว นะครับผมเข้าใจซาล่าในมุมที่เขาอึดอัด เขา รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเคารพ เขา คือคนที่ทุ่มเทให้กับที่นี่มานานแล้วนะทำไมอยู่ๆเขาต้องกลายเป็นเหมือนคนนอกหรือเป็นตัวสำรองอะไรแบบนั้นนะครับ ผมว่าผมเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นนะครับแล้วก็ ผมก็อาจจะไม่ได้เลือกตอบโต้ในแบบที่ซาล่าทำนะครับแต่เราก็ไม่เข้าใจเขาทั้งหมดหรอกครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นตำนานเหมือนซาล่านะครับแต่ว่าบาง mood ในการทำงานมันมี feeling แบบนั้นเหมือนกันซึ่ง ผลสุดท้ายอ่ะในมุมผมนะตัวผมเองเนี่ยถ้าเป็นผม แล้วก็พูดถึงเรื่องการทำงานถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะ ทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ แล้วก็ปล่อยให้ความจริงมันปรากฏ เมื่อมันถึงจุดที่ทุกอย่างมันตกต่ำที่สุดแล้วอ่ะ ผมว่าคนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยมันจะไม่ใช่ผมละเพราะผมถูกถีบออกไปจากวงโคจรแล้วไงถูกไหมผมต้องไปเป็นตัวสำรองผมต้องออกไปอยู่ในส่วนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามันตกต่ำถ้ามันย่ำแย่ บอร์ดบริหารก็ต้องรู้ว่ามันไม่ใช่ผม ที่เป็นคนทำ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เวลามันจะพิสูจน์ได้ผลงานมันไม่เคยโกหกใครครับผลงานมันจะบอกได้เองเลยว่า มันย่ำแย่แค่ไหน คุณมีความเข้าใจ มากพอหรือเปล่าหรือคุณไม่มีความเข้าใจอะไรเลย ทีมมันเป็นทีมไหมหรือว่าทีมมันกำลังแตกไปแล้ว คุณไม่จำเป็นที่ต้องไปเร่งปฏิกิริยาอะไรพวกนี้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย คนที่ทำงานไม่ได้เนี่ยมันก็จะต้อง ทำผลงานออกมาไม่ได้แล้วก็ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ว่ามันไม่ได้ว่ามันตกต่ำเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ย คุณจะแยกทางออกไปผมจะแยกทางออกไปหรือว่าคนที่จะต้องออกไปเป็นคนอื่นอันนี้ผมก็ มันก็สุดแล้วแต่อนาคตที่มันจะเกิดขึ้นแต่ผมพูดถึงปัจจุบันว่าเนี่ยถ้าเป็นซาล่าเนี่ย ถ้าซาล่าไม่พูดอะไรผลงานมันแย่ขนาดเนี้ยหรือซาล่าพูดแค่ปกป้องตัวเองอะไม่ต้องไปพาดพิงว่ามีใครบางคนอยากให้ผมออกจากที่นี่มีใครโยนความผิดให้ผมถ้าไม่พูดพวก keyword แบบเนี้ยแล้วพูดแต่ตัวเองว่าผมกระหายในชัยชนะมากๆผมอยากที่จะลงเล่นผมอยากจะช่วยทีมแต่ผมเนี่ย ก็พยายามอยู่เสมอเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าผมดีพอที่จะเป็นตัวจริง ถามว่าผมไม่เข้าใจไหมผมก็ไม่เข้าใจแหละว่าทำไมผมไม่ได้ลงเล่นแต่นั่นเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ส่งคนลงเล่น11ตัวจริงไม่ใช่ผมถ้าโค้ชจะให้ผมนั่งตรงไหนผมก็จะนั่งแต่ผมก็จะอยากบอกทุกคนว่าไม่มีสักครั้งที่ผมจะไม่ทุ่มเทให้กับสโมสรแห่งนี้องค์กรแห่งนี้ ถ้าผมเป็นซาร่าผมจะออกสัมภาษณ์ประมาณนี้ เพราะสุดท้ายเนี่ยผมก็โยนความกดดันกลับไปที่ผู้จัดการทีมอยู่ดี ถ้าผู้จัดการทีมทำไม่ได้ก็ต้องออกไปนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับทีนี้ครับบรรดากูรูต่างๆเนี่ยเขาออกมาพูดนะครับเริ่มกันที่สแตนคอลลิมอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยคอลลิมอร์เนี่ยร่ายยาวมากนะครับเหมือนเป็นจดหมายถึงซาร่าเลยนะครับคอลลิมอร์บอกว่าโมนายอาจจะอ่านยาวหน่อยนะ ผมคิดว่าผมรู้จักลิเวอร์พูลดีพอรู้ว่าวัฒนธรรมสโมสรแห่งนี้นั้นเป็นยังไงแฟนบอลคิดยังไงกับทีมนี้ซึ่งทั้งหมดมันถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่ยุคของแชงคลีย์เพรสลีย์เคนนี่คล็อปจนมาถึงอาร์เนอ สล็อต คุณรู้ไหมสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือลิเวอร์พูลให้สโมสรมาก่อนใครเสมอ สโมสรต้องมาก่อนนักเตะและผู้จัดการทีม คุณจะเก่งแค่ไหนก็ตาม คุณก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เติมเต็ม DNA ให้กับสโมสร แต่สุดท้ายสโมสรต้องมาก่อนบุคคลอยู่เสมอ แน่นอนโม คุณฝากผลงานระดับแชมเปี้ยนไปที่แอนฟิลด์และแน่นอนว่าคุณขึ้นหิ้งเป็นตำนานของสโมสรไปแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือพอคุณออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ย ผมว่ามันเหมือนกับการโยนระเบิดใส่สโมสร ถ้าผมรู้จักแฟนลิเวอร์พูลดีพอ ซึ่งผมรู้ว่าแฟนรุ่นนี้เนี่ยอาจจะต่างกันบ้าง วัยรุ่นอาจจะเห็นด้วย ส่วนแฟนรุ่นเก่าอาจจะส่ายหัวไม่เห็นด้วย ปฏิกิริยาแรกของแฟนจะเป็นแบบนี้ สโมสรต้องมาก่อน ไม่สนว่าใครจะเป็นใคร นี่คือคติที่มีลมหายใจของลิเวอร์พูลอยู่ตลอด และต่อให้เป็นโมซาล่าห์ก็ยากที่จะไปต่อกรกับ culture ของสโมสรนี้ได้ ทีนี้อาร์เนอร์สล็อตคุณอาจจะไม่สนิทกับนักเตะแบบคล็อปใช่ไหม แน่นอนอาร์เนอร์คุณดูเป็นคนใจเย็นสุขุมและค่อนข้างเว้นระยะห่าง แต่ที่ย้อนไปดูเนี่ยผมว่าอาร์เนอร์เองก็ไม่ปลื้มกับเทรนต์ในช่วงแรกๆแถมยังดูเฉยๆกับนักเตะลูกหม้อของทีมทั้งที่คนนั้นก็กวาดแชมป์กับสโมสรมาหมดแล้วนะ ผมว่าแบบนี้มันก็น่าประทับใจแล้วก็ยิ่งน่าประทับใจมากขึ้นไปอีก คือการคว้าแชมป์ลีกตั้งแต่ซีซั่นแรก ผมว่าเขาควรจะต้องได้รับความเคารพโดยที่ไม่ได้มาอิงเอนกับการที่เอ้ยคนนี้เป็นลูกหม้อสโมสร คนนี้เป็นตำนานสโมสร เขาไม่ได้สนใจนี่ แล้วเขาก็ทำทีมได้แชมป์ด้วย ผลงานทีมมันก็มีขึ้นมีลง บางนัดเล่นดี บางนัดพลาด ทุกคนในทีมมีส่วนทั้งนั้นแหละ ถ้าไปถามนักเตะ 99.9%ว่ายอมโดน drop สัก 2-3 นัดไหมถ้าฟอร์มตก ผมว่าแทบทุกคนก็จะตอบว่ายอม แต่ในยุคของฟุตบอลปี 2025 เนี่ยกลายเป็นว่าซูเปอร์สตาร์ถูกมองว่าแตะต้องไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และดูเหมือนว่าโมนั้นอาจจะเผลอคิดไปเองว่าตัวเองนั้นอยู่ในระดับเดียวกับ Messi หรือโรนัลโดไปแล้ว ซึ่งพวกเขานั้นเป็นนักเตะที่มีไม่กี่คนบนโลกนะที่สามารถที่จะทำหรือพูดอะไรแบบนี้ได้ คือเป็นนักเตะที่ untouchable เนี่ยแต่โมไม่ใช่คนเหล่านั้นไง และลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่สโมสรที่ให้ใครมาทำแบบนั้นได้ด้วย ผมมั่นใจว่าแฟนรุ่นใหม่บางส่วนจะบอกว่าโมพูดถูกสล็อตนั่นแหละผิด แต่ความจริงคือมันไม่มีหลักฐานเลยว่าสล็อตตั้งใจกลั่นแกล้งหรือว่าการใครออกจากทีม ผู้จัดการทีมทุกคนเนี่ยต้องการให้ซูเปอร์สตาร์เล่นได้ดี ไม่ใช่อยากโดนถามชื่อเขาในทุกสัมภาษณ์ก่อนเกมหรอกนะ และสิ่งที่สล็อตทำก็เป็นสิ่งเดียวกับที่ผู้จัดการทีมเก่งๆทำมาตลอดประวัติศาสตร์ฟุตบอลนั่นคือ drop นักเตะที่ฟอร์มไม่ดี แม้แต่ซูเปอร์สตาร์ของทีมก็เคยโดน drop มาแล้ว บางรายเนี่ยโดนตอนที่เล่นดีด้วยซ้ำทางออกของเรื่องนี้จริงๆมันง่ายมาก 1 เลยนักเตะกับโค้ชคุยกันเป็นการส่วนตัว 2 โค้ชต้องบอกตรงๆว่าต้องการอะไร 3 นักเตะตัดสินใจจะสู้ต่อหรือขอย้ายไป 4 ถ้าจะไปก็จัดการให้จบให้เร็วที่สุด ให้อยู่ก็ให้ลงเล่นแล้วก็ตัดสินกันด้วยฟอร์มการเล่น ถ้าเล่นดีโค้ชก็ถือว่าถูก ถ้าเล่นแย่โค้ชก็ถือว่าถูกอยู่ดี เพราะว่าโค้ชก็จะบอกว่าผมเตือนไปแล้วไง แต่สล็อตนั้นส่งโมลงสนาม ก็นับว่าอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้ถูกทาง ยิ่งตอนนี้เนี่ยตัวใหม่ระดับ big name ก็ยังไม่สามารถแทนที่โมซาล่าได้ ส่วนตัวสล็อตเองก็จริงๆเนี่ยถ้าเขาออกมาช่วยพูดเปิดใจเชิงมนุษย์หน่อยว่า บางทีผมอาจจะไม่ชอบ บางทีผมอาจจะไม่ใช่คล็อปนะแต่ผมก็รักนักเตะของผมและฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็ไม่ได้คว้าแชมป์ถ้าไม่ใช่ และฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็ไม่ได้คว้าแชมป์ถ้าไม่ได้เชื่อในวิธีการของผม ผมได้ยินที่โมพูดและขอบอกตรงนี้เลยว่าผมรักเขามากเขาคือคนของเราและเราต้องการเขาให้อยู่กับทีมไปอีกนานถ้าสมมุติ ว่าสล็อตพูดแบบนั้นมันอาจจะช่วยลดเรื่องราวอันร้อนแรงนี้ได้ ผมว่าแค่นี้ก็ช่วยดับข่าวลือและช่วยนักเตะซีเนียร์คนอื่นไม่คิดจะโยนระเบิดใส่ทีมตามที่โมทำแล้วสุดท้ายนี้ผมไม่คิดว่านักเตะลิเวอร์พูลคนไหนอดีตปัจจุบันหรืออนาคตจะมีสิทธิ์ทำอะไรที่ไปบั่นทอนหลักการที่ว่าสโมสรมาก่อนใครใน สโมสรมาก่อนใครเสมอได้ถ้ามีปัญหาจริงก็ควรไปคุยกันหลังบ้านไม่ใช่ออกมาพูดขณะที่อารมณ์ยังเดือด ลิเวอร์พูลก็ทำดีกับนักเตะไม่ต่างจากที่นักเตะทำให้สโมสรดังนั้นเรื่องการวิจารณ์ควรเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องที่ต้องออกมาป่าวประกาศต่อสาธารณะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนี่เป็นสิ่งที่สแตนคอลลีมอร์เขียนออกมานะครับสรุปง่ายๆคือคอลลีมอร์มองว่าซาร่าทำแบบนี้ไม่ถูกครับลิเวอร์พูลยึดหลักสโมสรต้องมาก่อนใครเสมอต่อให้คุณจะเป็นโมซาล่าก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น โมไม่ได้อยู่ในระดับที่แตะต้องไม่ได้แบบ Messi หรือโรนัลโดทางออกที่ดีที่สุดคือคุยกันตรงๆหลังบ้านถ้าไปก็ให้มันจบถ้าอยู่ก็วัดกันที่ฟอร์มเรื่องแบบนี้มันควรคุยกันภายในไม่ใช่ออกมาโจมตีผ่านสื่อในวันที่ฟอร์มโดยรวมของทีมนั้นไม่ได้ดีนี่เป็นการโยนระเบิดใส่กันครับ คนต่อมาครับคือไมเคิลโอเว่นและแดนนี่เมอร์ฟี่ นะฮะ โอเว่นโพสต์ใน X ว่าโอ้โมซาล่าผมเข้าใจนะว่าคุณรู้สึกยังไงคุณแบกทีมมานานมากแล้วคว้าแชมป์มาครบหมดแล้วแต่ฟุตบอลคือกีฬาของทีมคุณไม่สามารถออกมาพูดแบบนี้ต่อสาธารณะแบบนั้นได้อีกแค่ที่เดียวคุณก็ไปเล่น AFCON แล้วแล้วทำไมไม่กัดฟันออกไปทำหน้าที่เพื่อชาติแล้วค่อยกลับมาดูสถานการณ์ตอนกลับมาล่ะ แดนนี่เมอร์ฟี่ครับก็ออกมาบอกว่าเขาหงุดหงิดครับแล้วก็รู้สึกว่าต่อให้ซาร่า จะหงุดหงิดแค่ไหนก็ตามแต่ว่าซาร่านั้นเลือกวิธีผิดมากๆเมอร์ฟี่พูดในรายการ Match of the Day ว่าเรารู้ว่ามันคืออารมณ์ล้วนๆและมันไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ทุกคนต้องสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองและต้องรักษาระดับฟอร์มให้ได้ผมเข้าใจนะว่าคุณจะโกรธจะน้อยใจจะผิดหวังเขาทำคุณประโยชน์ให้กับสโมสรไว้เยอะมากจริงๆแต่เรื่องแบบนี้ต้องคุยกันหลังบ้านไม่ใช่ออกมาพูดข้างนอกไปเคาะประตูผู้จัดการทีมไปคุยกับ CEO หรือเจ้าของก็ได้ทำทุกอย่างที่คุณต้องทำแล้วพอเขาเลือกออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเขานั่นแหละเป็นคนสร้างปัญหากับทีมสร้างปัญหาให้กับโค้ชและทุกอย่างก็กลับกลายเป็นเรื่องของเขาคนเดียวทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ว่าเขาควรถูก drop หรือเปล่ามันก็ไม่ควรถูกจัดการด้วยวิธีแบบนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะใจเย็นลงได้ในเวลาสักพักในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนอยากเห็นตำนานอย่างซาร่าจากไปแบบสวยงามมีเกมอำลาอย่างสมเกียรติผมหวังว่ามันจะไม่จบแบบแย่ๆทั้งที่เขาก็ทำให้สโมสรขนาดนั้นแต่ถ้าเขายังยืนกรานจะไปมันมีโอกาสที่จะจบแบบแย่ๆแล้วล่ะ เมอร์ฟี่บอกว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลเป็นคนกุมอำนาจนะเพราะว่าพวกเขายังมีสัญญาอยู่กับทีมแต่ถ้าเขายังอยากย้ายจริงๆเนี่ยเราอาจได้เห็นอะไรบางอย่างในเดือนมกราคมนี้เลยแม้ว่าผมจะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็ตาม ต่อมาเจมส์เพียสครับนักข่าวชื่อดังของลิเวอร์พูลออกมาเขียนคอลัมน์ถึงพฤติกรรมของซาร่าครับเพียสบอกว่าครั้งก่อนที่โมซาล่าแสดงความไม่พอใจต่อสาธารณะเนี่ยเรื่องของการถูก drop ก็คือตอนนู้นเลยครับเขาเลือกจะพูดเพียงแค่7คำสั้นๆคือถ้าผมพูดไฟจะลุกแน่นอนประโยคนั้นเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี 2024 หลังจากที่มีปากเสียงกับเจอร์เกนคล็อปข้างสนามในเกมกับเวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมแต่ว่าที่แอลลอนโรดครับปรากฏว่าเรื่องราวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วซาร่าเนี่ยเดินออกมาจากห้องแต่งตัวทีมเยือนแล้วก็มุ่งตรงไปหากลุ่มนักข่าวด้วยท่าทีที่ชัดเจนว่าเขาจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้ว คราวนี้เขาหยุดให้สัมภาษณ์ยาวที่สุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลกว่า8ปีครับแล้วไฟก็ถูกจุดอย่างที่เขาบอกจริงๆซาร่าพูดถึงความรู้สึกว่าตัวเองถูกสโมสรโยนเป็นแพ้รับบาปเขาพูดถึงสัญญาที่ไม่เคยทำตามสัญญานับตั้งแต่เขาต่อสัญญาใหม่2ปีในเดือนเมษายนและเขาบอกว่าตัวเองนั้นกลายเป็นเป้าในการถูกกล่าวโทษกับผลงานที่ตกต่ำของทีม เขาพูดถึงอาร์เนอร์โดยยอมรับตรงๆว่าความสัมพันธ์ของเขากับกุนซือนั้นพังลงอย่างสิ้นเชิงและเปิดเผยอีกว่าได้ขอให้พ่อแม่มาดูเกมกับไบรตันเพราะมันอาจเป็นเกมอำลาที่แอนฟิลด์ของเขา ประโยคตอกย้ำที่สั่นสะเทือนสโมสรคือมีบางคนในทีมไม่ต้องการผมอีกแล้ว และนี่คือประตูสู่การย้ายทีมในเดือนมกราคมที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้อย่างไม่ปิดบังไม่เผื่อใจและไม่กลัวแรงตีกลับเลยและไม่กลัวแรงสะท้อนกลับเลยนะครับนี่ไม่ใช่การระบายอารมณ์แบบฉุนเฉียวตลอดการให้สัมภาษณ์กว่า7นาทีครึ่งซาร่านั้นดูสุขุมเยือกเย็นและนิ่งกว่าที่ใครคาดเอาไว้ก่อนจะกล่าวคำสุภาพสั้นๆว่าขอบคุณครับทุกคนแล้วเดินจากไปทิ้งไฟให้มันลุกท่วมสโมสรเอาไว้อยู่เบื้องหลังเขาครับ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลเนี่ยเดิมทีมันก็ไม่ได้สวยงามอยู่แล้วนะครับเก็บได้เพียง8คะแนนจาก30แต้มหลังสุดแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องผลงานในสนามครับมันคือสงครามภายในระหว่างนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรกับผู้จัดการทีมที่กำลังดิ้นรนรักษาเก้าอี้ของตัวเองความรู้สึกของซาร่าเนี่ยย่อมพอเข้าใจได้ก่อนหน้านี้เขาลงเล่นพรีเมียร์ลีกติดต่อกันถึง53นัดตลอด19เดือนแต่ในช่วงหลังครับชื่อของเขาหายไปจากตัวจริงเกมกับลีดไม่ได้ลงเกมกับเวสต์แฮมถูกเพิกเฉยเกมกับซันเดอร์แลนด์ได้เล่น45นาทีจากม้านั่ง โดยศักดิ์ศรีของความเป็นซูเปอร์สตาร์นั้นมันก็เลยเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเองก็มีเหตุผลที่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เพราะในบรรดาผู้เล่นที่ลงเล่นในเกมแพ้ฟอเรสต์และ PSV ไอนด์โฮเฟนนั้นมีเพียงคนเดียวที่ถูก drop อย่างต่อเนื่องนั่นคือโมซาล่าเขานั่งดูโกนาเต้พลาดแล้วพลาดอีกเขามองเห็นโคดี้กักโปที่ฟอร์มไม่ดีแต่ได้โอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องมันก็ยากที่เขาจะไม่ตั้งคำถามกับตัวเองครับแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะกดปุ่มนิวเคลียร์ใส่กับทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับทุกอย่างย่อมมีเส้นแบ่งแม้ว่าความเจ็บปวดมันจะเกิดขึ้นจริง แม้ว่าการเลือกปฏิบัติจะรู้สึกได้แต่มันไม่ใช่ใบอนุญาตให้ไปจุดไฟใส่สโมสร แต่มันไม่ใช่ใบอนุญาตที่จะไปให้โมนั้นจุดไฟใส่สโมสรนะครับมีแรงสั่นสะเทือนมากมายมหาศาลและการปล่อยมันออกมาหลังเห็นทีมพังในลีดส์เนี่ยมันคือการซ้ำเติมไม่ใช่การเยียวยาทีมครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยเขาก็จะไปเล่น AFCON แล้วถ้าเขาสามารถทนได้อีกนิด เขาก็น่าจะจบได้สวยกว่านี้แต่เขาเลือกที่จะ แฉกันต่อหน้าครับมากกว่าปิดประตูคุยกันหลังบ้าน เรื่องนี้มันมีความจริงอีกด้านที่ซาร่าเองก็ไม่อยากยอมรับเหมือนกันนะครับในบทสัมภาษณ์เนี่ยซาร่าพูดว่าผมไม่รู้ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับผมผมทำเพื่อสโมสรนี้มามากผมไม่ควรต้องแย่งตำแหน่งกับใครทุกวันเพราะผมพิสูจน์ไปแล้วแต่มันน่าเสียดายครับฟุตบอลมันไม่ใช่แบบนั้นคุณไม่มีบัตรผ่านตลอดชีพคุณเป็นตำนานของทีมก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องถูกการันตีผลงานของคุณมันไม่ดีพอจริงๆครับ5ประตู3แอสซิสต์จาก19นัดรวมทุกรายการแล้วคุณก็ขาดอิทธิพลในเกมคุณหายไปจากพื้นที่อันตรายและที่เลวร้ายกว่านั้นคือคุณไม่ช่วยเกมรับคู่แข่งโจมตีพื้นที่ด้านของคุณเนี่ยอย่างสบายใจ โอเคไม่มีใครลืมฤดูกาลที่แล้ว34ประตู23แอสซิสต์นี่เป็นผลงานส่วนตัวที่ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ย้ายมาในปี 2017 แน่นอนว่าซาล่านั้นเป็นไอคอนเป็นตำนานเป็นสัญลักษณ์แต่ค่าเหนื่อยระดับ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันทำให้คุณไม่มีข้ออ้างใดๆในวัย 33 ปีซึ่งดูเหมือนว่าเวลากำลังไล่ล่าถึงตัวซาล่าแล้ว แม้ถึงทีมจะยังไม่ได้กลับมายิ่งใหญ่ครับแต่ว่าสถิติมันก็ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลดูดีขึ้นเมื่อไม่มีซาล่าด้วยผลงานชนะ1เสมอ2หลังจากแพ้รัวๆติดต่อกันมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซาล่าให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ชอบที่จะใช้การสัมภาษณ์เป็นเครื่องมือกดดันสโมสรปีก่อนเขาก็พูดต่อหน้าสื่อว่าผมใกล้ที่จะออกไปมากกว่าที่จะอยู่ต่อกับทีมเพื่อเร่งการต่อสัญญาแล้วเขาก็ทำมันได้สมใจคราวนี้เนี่ยเรื่องจะจบแบบเดิมหรือเปล่าหรือว่าครั้งนี้มันจะต่างออกไปมาเคเดเวิร์ดหรือว่าริชาร์ดฮิลส์จะสามารถดับไฟครั้งนี้ได้หรือไม่ซาร่าจะได้บินไปมิลานไป UCL หรือว่าจะถูกกันออกจากทีมไปหากว่าความสัมพันธ์นั้นพังลงมันต้องมีใครสักคนเดินจากไปครับและแน่นอนในตอนนี้เนี่ยสโมสรดูเหมือนว่าจะเลือกผู้จัดการทีมมากกว่านักเตะวัย 33 ปีที่กำลังโรยราทางออกแบบไม่เสียหน้าของทุกฝ่ายคืออาจเป็นการย้ายไปซาอุในเดือนมกราคมนี้เลยและนี่คือจุดจบครับ250 ประตูจาก 420 นัด นี่คือบทอำลามันเป็นการอำลาที่เจ็บปวดไม่สมศักดิ์ศรีไม่สมกับการเป็นตำนานและไม่ควรเกิดขึ้นกับนักเตะที่เคยให้ทุกอย่างในแอนฟิลด์อย่างโมซาล่าเลยครับ กระแสข่าวตอนนี้มีรายงานจากพอจอยส์นะครับซึ่งเป็นสื่อ tier หนึ่งสายหงส์แดงบอกว่า FSG ยังต้องการให้อาร์เนอร์พาทีมฝ่าฟันช่วงเวลายากลำบากนี้ไปโดยไม่ลังเลเลยที่จะ สนับสนุนอาร์เนอร์ต่อไป แน่นอนครับความอดทนของฝ่ายบริหารก็ไม่ได้ไร้ขีดจำกัดนะครับอนาคตของอาร์เนอร์นั้นจะถูกตัดสินภายใต้ผลงานในสนามเป็นหลักไม่ใช่ท่าทีหรือการแสดงความไม่พอใจจากการสัมภาษณ์ของโมฮาเหม็ดซาล่า พูดง่ายๆบอร์ดเนี่ยถ้าจะปลดเนี่ยนะครับ ต้องเป็นเหตุผลด้านฟุตบอลมากกว่าเรื่องของการที่ซาร่าออกมาฟาดงวงฟาดมาหรือว่ากระทืบเท้าแสดงอาการไม่พอใจแบบนี้นะครับ จอยส์เปิดเผยเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับในฤดูกาลสุดท้ายของคล็อปเนี่ยปี 2024 เนี่ย ตัวซาร่าเองเคยคิดที่จะย้ายออกจากทีมมาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจคือการที่คล็อปเนี่ยออกจากทีมไปก็เลยไม่ย้ายครับจอยได้ทิ้งคำถามไว้หนึ่งคำในบทความของเขาเขาบอกว่าลองเอาเรื่องที่ซาร่าเคยคิดย้ายเพราะคล็อปมามองประกอบกับพฤติกรรมล่าสุดที่ดูเอาแต่ใจของเขาดูสิแล้วคุณลองถามตัวเองดูว่าใครกันแน่คือปัญหาตัวจริง ยังมีอีกคำถามใหญ่ที่ไม่มีใครตอบได้สุดท้ายแล้วสิ่งที่ซาร่าหวังจะได้จากการกระทำแบบนี้ซึ่งจอยเนี่ยใช้คำว่าการหักหลังแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันคือความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นกับตัวของซาร่าคุณหักหลังสโมสรแบบนี้ได้อย่างไร มันจะเป็นสิ่งที่เหล่ากูรูแล้วก็บรรดานักวิเคราะห์วิจารณ์คิดเอาไว้นะครับและแน่นอนว่าแฟนๆเองก็มีสิทธิ์ที่จะคิดวันนี้ผมอยากอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆครับเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมพูดไปแล้วนะครับในช่วงกลางของคลิปก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะจัดเต็มนะฮะกว่า 28-29 นาทีเกือบครึ่งชั่วโมง หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ครับแล้วก็อยากอ่านจริงๆครับผมเองก็มีความคิดเห็นของผมนะสำหรับผมครับก็ปล่อยให้ซาล่าห์ได้ย้ายทีมไปแล้วก็อาร์เนอร์เองก็คงจะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปว่าไม่มีซาล่าห์แล้วเขาทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในลู่ในทางได้หรือเปล่าเรื่องนี้ครับคุณจะไปหาคนผิดเนี่ย มันก็ผิดกันทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่คนที่เอาเรื่องออกมาแฉนอกบ้านออกมาพูดในขณะที่ตัวเองยังเป็น senior ของทีม มันก็ไม่ใช่การกระทำที่ถูกต้องแต่ผมก็เข้าใจ ในความรู้สึกของซาล่าห์เช่นเดียวกัน เมื่อคนเป็นผู้จัดการทีมไม่มีคำอธิบายอะไรเลยให้กับนักเตะ ว่าทำไมตัวเขาถึงไม่คู่ควรกับการเป็น11ตัวจริงทั้งที่มีนักเตะที่อยู่ใน11ตัวจริงที่เล่นได้ย่ำแย่กว่า ผมคงไม่ต้องพูดชื่อนะครับว่าเขาเป็นใครและนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาหงในวันนี้คอมเมนต์มากันเยอะๆกดไลค์กดแชร์ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้เล่าแบบเรียวๆไม่มีคัดไม่มีตัดพูดผิดคือพูดผิด คอมเมนต์มาบอกเรากันด้วยวันนี้เกมเองลาไปก่อนสวัสดีครับ